วันนี้เราจะพูดถึง การค้าออนไลน์ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องพิเศษเลยนะครับ ในคลิปหมายเลขสามเนี่ยนะครับ วันนี้จะเป็นพัฒนาการของการค้าออนไลน์ การค้าออนไลน์ จะพัฒนากลายเป็นร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะนะครับ คลิปหมายเลขสามร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะ ติดตามดูเลยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย นวัตกรรมกับโควิดเนี่ยนะครับส่งผลกระทบตรงถึงเราทุกคนเลยนะครับเราทุกคนรับผลกระทบตรงเลยทุกคนตกงานแล้วก็หางานยากมาก ทุกท่านทราบดีอยู่นะครับทุกคนที่ตกงานเนี่ยรวมทั้งเด็กที่จบใหม่เนี่ยไม่มีงานทำ ทุกคนก็ดิ้นหาทางเอาตัวรอดก็เลยหันมาทำการค้าออนไลน์ แล้วก็แข่งขันกันเป็นการค้าออนไลน์ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ พอแข่งขันกันมากๆมันเลยทำให้ทุกคนเนี่ยยากลำบากมากนะครับมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อนะครับ ผมกำลังจะพูดถึงเราจะอยู่ยากลำบากต่อไปไม่ไหวแล้วครับกำลังจะ หาทางออกที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่รอดได้การที่ทุกคนจะอยู่รอดได้นี่นะครับให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเลยจะคิดและทำอย่างเดิมไม่ได้แล้วจะได้ไม่ต้องนั่งเสียเวลาครับเพราะวันนี้เวลาสำคัญมากนะครับเราไม่มีจะกินจะใช้กันอยู่แล้วและที่สำคัญเราไม่มีตังค์แล้ววันนี้ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรต้องใช้เงินให้น้อยที่สุดครับอันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับเพราะเงินไม่ค่อยมีกันอยู่แล้วและต้องควบคุมดูแลและตรวจสอบได้ ไม่ใช่เอาเงินไปฝากใครก็ไม่รู้นะครับเขาบอกจะได้อย่างนู้นอย่างนี้คุณตรวจสอบไม่ได้เลยอันนี้คุณเสียหายแน่นอน และข้อถัดไปต้องมีรายได้ให้ไวที่สุดด้วยเพราะวันนี้เราแทบจะขาดใจกันแล้วครับเราทนความลำบากมานานเพราะเรามีภาระทุกวันที่สำคัญ ต้องมีรายได้ต่อเนื่องตลอดไปด้วยเพราะเรามี รายจ่ายต่อเนื่องตลอดทุกวัน วันนี้เนี่ยการค้าออนไลน์ ระบบที่เราใช้ระบบที่เราทำกันเนี่ยครับมันยากเกินไปมันไม่ตอบโจทย์ผมว่าทุกท่านนะทราบและรู้ดี เพราะอะไร เพราะพอจะทำต้องมานั่งศึกษามานั่งศึกษาแข่งขันกันมากมายเหลือเกิน เสร็จแล้วก็ต้องมานั่งจัดหาสินค้าอีกครับมันลำบาก เพราะสินค้าเนี่ยถ้าเราซื้อน้อยก็ได้ราคาแพงขายยากลำบากมากนะครับจะซื้อมากเงินทุนก็ไม่มี เสร็จแล้วพอซื้อสินค้ามาเสร็จต้องมาเสียเวลานั่งขายนะครับสร้างระบบโพสต์ทั้งวันทั้งคืน ทำกันเอง และที่สำคัญจะขายได้อยากขายได้เพิ่มนะครับเพราะเรารู้จักคนจำกัดก็ต้องเสียค่าโปรโมทค่าโฆษณาโอ้โหกลายเป็นรายจ่าย แทนที่จะหาเงินกลับกลายเป็นรายจ่ายเลยนะครับ และจะขายได้ ต้องมานั่งทำรีวิวโลโปรโมทสินค้าเป็นค่าใช้จ่ายหนักเข้าไปอีก ทุกอย่างใช้ทั้งเวลาเป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ซึ่งวันนี้เราหนักหนาสาหัสนะครับ วันนี้ Happ ย่อมาจากคำว่า happy นะครับแปลว่าความสุข แต่เราเรียกสั้นๆง่ายๆว่า Happ นะครับภาษาวัยรุ่นหน่อย จะได้จำง่าย Happ เนี่ยสร้างมิติใหม่สร้างปรากฏการณ์ใหม่เลยฟังให้ดีเลยนะครับยกระดับร้านค้าออนไลน์ขึ้นเป็นร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะ เป็นครั้งแรก เพื่อช่วยให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดเป็นการค้าออนไลน์อัจฉริยะ ตอบโจทย์ให้ทุกคนทำได้ทันทีนะครับเพราะวันนี้ทุกคนเราลำบากนะครับเพราะเราจัดหาทั้งสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศให้เลยนะครับและที่สำคัญซึ่งไม่เคยมีปรากฏที่ไหนที่มาก่อนเลยก็คือจะมีระบบช่วยขายให้คุณเสร็จเรียบร้อยเลยคุณไม่ต้องมานั่งขายเอง ทั้งหมดเพื่อตอบโจทย์ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาศึกษาใช้ทั้งเวลามันลำบากแล้วก็มันยากเกินไป และ ที่สำคัญระบบของ Happ นี่นะครับสร้างระบบสร้างคนช่วยทำงานทำการขายให้คุณเสร็จเลยคุณไม่ต้องมานั่งขาย และเป็นระบบที่ง่ายทำได้ทุกวัยทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ เพื่อทุกคนจะได้สามารถเข้าถึงในการที่ระบบจัดหาสินค้าให้นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศหรือแม้แต่ถ้าคุณมีสินค้าเองนะครับอยากจะเอามาขายเราก็จะช่วยขายให้ด้วยนะครับและสร้างระบบช่วยขายให้คุณไม่ต้องมาเสียเวลานั่งขายไม่ต้องมาเสียเวลาศึกษาเสียเวลานั่งขาย ในการจัดตั้งร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะเนี่ยนะครับ จะใช้การลงทุนหนึ่งร้อยบาทต่อปีนะครับฟังให้ดีนะครับตกวันละสามสิบสตางค์นะครับ คุณได้ทั้งสินค้าได้ทั้งระบบช่วยขายนะครับ เมื่อคุณจัดตั้งเนี่ยจะทำให้คุณมีหลายรายได้นะครับ ไม่ใช่รายได้จากการขายของอย่างเดียวซึ่งมานั่งขายนะครับคุณมีหลายรายได้โดยไม่ต้องมานั่งทำงานขายเองเลย นะครับเริ่มนะครับผมอยากอธิบายเหตุแล้วว่ารายได้อะไรบ้างหนึ่งรายได้ที่หนึ่งคุณจะมีรายได้จากการฝากสินค้าขายไม่ต้องมานั่งขายเองนะครับฝากไว้ขายเลยคนช่วยขายเสร็จเลือกฝากสินค้าขายได้สองแบบเลยนะครับแบบแรกเราทำเพื่อช่วยให้ทุกคนเข้าถึงเพราะวันนี้ทุกคนไม่มีตังค์นะครับ พอเปิดเป็นร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะไว้แล้วฝากสินค้าขายแค่สองร้อยห้าสิบบาทต่อครั้งเองนะครับโอ้โหเป็นเงินแค่หลักร้อยเองนะครับน้อยที่สุดแหละ เมื่อคุณฝากสินค้าสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยทำถูกต้องตามระบบคุณจะได้รับรายได้กลับไปเลย สองพันห้าร้อย บาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทได้ สองพันห้าร้อย บาทนี่สิบเท่าเลยนะครับเมื่อทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องคือไปดูแลเพื่อนสี่คนให้เขามีรายได้อย่างคุณหรือ คุณอยากมีรายได้มากหน่อยก็ฝากสินค้าขาย สองพันห้าร้อย บาทต่อครั้งนะครับ ก็จะได้รับรายได้สูงสุดตามระบบ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อครั้ง เมื่อทำทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอนดูแลเพื่อนสี่คนนะครับและได้รับรายได้เมื่อไหร่วันนี้เราเทิบขาดใจเลยนะครับเราต้องการรายได้ทีคุณจะได้รับรายได้ทันทีเลยครั้งที่หนึ่งนะครับใช้เวลาแค่หนึ่งวันหรือสองวันนะไม่เกินนะครับถ้าคุณฝากสินค้าขายแค่สองร้อยห้าสิบบาท คุณได้รับรายได้ครั้งที่หนึ่งเลยห้าร้อยบาทเมื่อช่วยเพื่อนสี่คนให้มีรายได้เลยทำอย่างคุณ นะครับกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเห็นไหมครับมีรายได้ละ หรือถ้าคุณฝากสินค้าขายมากขึ้นหน่อย สองพันห้าร้อย บาทต่อครั้ง คุณจะรับรายได้เลยนะครับ ห้าพัน บาท คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อช่วยเพื่อนสี่คนให้มีรายได้อย่างเรา พอรับรายได้ครั้งแรกเสร็จแล้วนะครับคุณก็ได้รับรายได้เพิ่มอีกต่อเนื่องทันทีเลย เมื่อดูแลเพื่อนทั้งสี่คนนะครับให้เขาไปดูแลสี่คนของเขาให้เขามีรายได้นะครับเขาทำอย่างเราดูนะครับ เมื่อฝากสินค้าสองร้อยห้าสิบบาทแค่หลักร้อยเองนะครับรับไปแล้วห้าร้อยบาทคุณได้รับเพิ่มอีก สองพัน บาท นะครับรวมเป็น สองพันห้าร้อย บาทสิบเท่าเลยนะครับเมื่อดูแลให้เพื่อนสี่คนทำอย่างเราให้ถูกต้อง แต่ถ้าคุณฝากสินค้าวาง ขายเยอะหน่อย สองพันห้าร้อย บาทรับไปแล้ว ห้าพัน นะครับก็รับเพิ่มอีก สองหมื่น รวมเป็น สองหมื่นห้าพัน สิบเท่านะครับเมื่อช่วยเพื่อนสี่คนให้มีรายได้อย่างคุณโอ้โหไวมากเลย นะครับแฮปเนี่ย ระบบจะยิ่งให้ยิ่งได้ผมอยากให้ดูตัวอย่างอันนี้นะครับ สมมุติว่า หนึ่งเดือน คุณฝากสินค้าวางขายแค่หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งเดือนคุณฝากสินค้าวางขายแค่หนึ่งครั้ง ถ้าคุณฝากสินค้าสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะครับคุณมีรายได้ สองพันห้าร้อย เลยนะครับอาจจะ สองสาม วันเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าหนึ่งเดือนเนี่ยมีสี่อาทิตย์คุณฝากขายอาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากสี่ครั้งคุณจะมีรายได้สี่เท่าเลยครับ หนึ่งหมื่น บาททันทีเห็นไหมครับหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ คุณฝากขายสินค้าสิบครั้งก็คือสามวันครั้งนะครับฝากสิบครั้งคุณก็มีรายได้สิบเท่าเลย สองหมื่นห้าพัน บาทเลยแต่ถ้าฝากยี่สิบครั้งเนี่ยคุณก็จะมีรายได้ ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับที่ฝากสินค้าขาย เขาขายให้คุณเสร็จคุณไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่หนึ่งเดือนมีสามสิบวันใช่ไหมฮะ ถ้าคุณฝากขายวันละครั้งนะครับ วันละสองร้อยห้าสิบวันละครั้งคุณก็ฝากสามสิบครั้งคุณจะมีรายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับและคุณไม่ได้ลงทุนเพิ่มเลยนะครับเพราะสองร้อยห้าสิบบาทฝากวางครั้งที่หนึ่งคุณได้ สองพันห้าร้อย ก็แบ่งสองร้อยห้าสิบบาทไปต่อไม่ต้องใส่เงินเพิ่มเลยทั้งหมดแปลว่าถ้าสองร้อยห้าสิบบาทถ้าทำงานทุกวันก็ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ แต่ถ้าคุณพอมีทุนหน่อยคุณฝากสินค้าทีละ สองพันห้าร้อย เลยเพิ่มสิบเท่า หนึ่งครั้งคุณก็ได้ สองหมื่นห้าพัน เลยสี่ครั้งคุณได้แสนหนึ่ง สิบครั้งคุณได้สองแสนห้า ยี่สิบครั้งได้ห้าแสนและสามสิบครั้งคือวันละครั้งนะครับไม่ต้องควักทุนเพิ่มไปนะครับใช้ สองพันห้าร้อย เดิมนั่นแหละ คุณได้เดือนละเจ็ดแสนห้าพันเลยเหลือเชื่อเลยนะครับแต่เป็นเรื่องจริงศึกษาดูหลายๆรอบนะครับดูให้เข้าใจ จะเป็นทางออกทางเดียวคุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำงานเพราะฉะนั้น Happ เนี่ยจะยิ่งให้ยิ่งได้ระบบของ Happ นะครับทำให้มีรายได้จากร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะของคุณเพราะอะไรง่ายมากนะครับคุณฝากสินค้าขายคุณไม่ต้องมานั่งขายเองอันนี้ถือว่าเป็นความอัจฉริยะและมีอยู่อันเดียวเลยนะครับ และสองช่วยเพื่อนสี่คนให้มีรายได้โดยทำอย่างคุณไม่ใช่เราตัวรอดคนเดียวนะครับไปช่วยเพื่อนนะครับได้ทั้งเพื่อนง่ายๆแบบนี้ดีกว่าไหมได้ทั้งเงินได้ทั้งเพื่อนนะครับข้อที่สอง ยังไม่หมดนะครับ จะเพิ่มรายได้อีกหลายหมื่นบาทให้จากการโฆษณาซึ่งไม่มีที่ไหนนะครับวันนี้คุณทำการค้าออนไลน์คุณขายของเนี่ยแต่คุณจะมีรายได้จากค่าโฆษณานะครับเพราะ Happ สร้างระบบให้ผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับรายใหญ่นะครับแบ่งปันรายได้ให้โดยคุณไปช่วยโปรโมทให้กับผู้ประกอบการไปช่วยเขานะครับ ช่วยโฆษณาช่วยเขา นอกจากเราไปช่วยแล้วเนี่ยเราชวนเพื่อนสี่คนไปช่วยผู้ประกอบการด้วยผู้ประกอบการจะถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนผู้ประกอบการจะแบ่งรายได้แบ่งกับให้เราทุกครั้งที่คุณโฆษณาช่วยเขา เริ่มที่การให้ โดยโปรโมทช่วยผู้ประกอบการโฆษณานะครับคุณเลือกค่าโฆษณาได้อีกสองรูปแบบอีกเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณช่วยโฆษณาน้อยหน่อยสองร้อยห้าสิบบาทต่อครั้งถ้าเงินน้อยนะครับทำถูกต้องผู้ประกอบการเขาแบ่งให้คุณอีก สองพันห้าร้อย เลยนะครับสิบเท่าเลยนะครับเมื่อทำตามขั้นตอนไปดูแลเพื่อนสี่คนไปช่วยผู้ประกอบการเขาโฆษณาแต่ถ้าเงินเยอะหน่อยคุณช่วยโฆษณา สองพันห้าร้อย บาทคุณจะได้รับรายได้ สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับสิบเท่าทำตามขั้นตอนไปชวนเพื่อนสี่คนมาช่วยผู้ประกอบการโฆษณาโอ้นี่เป็นรายได้จากค่าโฆษณานะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ทุกคนได้ประโยชน์ใหญ่ five in one เลยนะครับได้ประโยชน์ใหญ่ five in one เลยคือ หนึ่งถ้าคุณเปิดร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะคุณจะมีรายได้หลายหมื่นย้อนดูที่ผมอธิบายนะครับโดยคุณไม่ต้องมานั่งขายสินค้าเองเลยครับไม่ต้องมานั่งศึกษาไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องมานั่งขายเองเลยไม่ต้องอดตลับกับตะนอนมีรายได้ทันทีนะครับหลายหมื่น และก็สอง ถ้าคุณใช้เองคุณก็ได้ของราคาถูกเพราะของที่เราจัดให้ราคาต้นทุนต่ำมากเลย อันนี้เป็นประโยชน์ของคุณมโหฬารเลยแต่ถ้าคุณเพราะคุณไม่ต้องขายเองแต่ถ้าคุณขายเองเพิ่มนะครับ ไปขายเองเพิ่มคุณก็ได้กำไรมากมายเพราะต้นทุนต่ำมากเห็นไหมครับประโยชน์ และข้อสี่ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ช่วยเพื่อนเพื่อนสี่คนให้มีรายได้อย่างคุณด้วยคุณได้ทั้งเพื่อนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับโอ้อันนี้สำคัญมากเลยนะครับไม่ใช่ไปแข่งขันกันเราทั้งหมดจะมาเป็นคู่ค้ากัน และข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมากเลย เปิดมิติใหม่เลยนะครับ ทุกร้านค้าออนไลน์ ไม่ได้มีรายได้จากการขายของอย่างเดียวที่ต้องแข่งขันกัน ทุกร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะจะมีรายได้จากค่าโฆษณาเพิ่มนะครับ รับรายได้เพิ่มอีกหลายหมื่นบาทต่อเดือน โอ้คุณได้ประโยชน์ five in one เลยนะครับ ดูหลายๆรอบนะครับ เพราะเป็นเรื่องใหม่เป็นร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะครั้งแรกของโลกเลยนะครับและจะสร้างประโยชน์ให้คุณมโหฬารวันนี้แฮปสร้างร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะเพื่อตอบโจทย์ทุกคน ทำได้ทันทีตอบโจทย์ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรายังเผื่อแผ่ไปตอบโจทย์ทุกร้านค้าตอบโจทย์ทุกร้านค้าออนไลน์เดิมที่ทำทำกันอยู่ด้วยนะครับ วันนี้คุณยกระดับจากร้านค้าออนไลน์เดิมขึ้นมาเป็นร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะให้หมดเลย ทุกร้านค้านะครับก็จะเพิ่มกำไรทำงานง่ายขึ้นเพิ่มกำไรเพิ่มรายได้จากการโฆษณาเพิ่มนะครับร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะศึกษาดูหลายๆรอบนะครับดูหลายๆเที่ยวหน่อยเป็นของใหม่แต่แต่คุณจะได้ประโยชน์ทันทีโดยคุณแทบไม่มีรายจ่ายใดๆนะครับทำงานง่ายนะครับวันนี้แฮปสร้างโอกาสให้คุณเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะศึกษาดูคลิปหลายๆรอบนะครับแชร์แบ่งปันไปหาเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อจะได้ช่วยเหลือทุกคนและเข้าไปดูรายละเอียดมากมายใน ดับเบิลยู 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 ดอท แฮป หกสี่ ดอท คอม จะมีอีกหลายแพลตฟอร์มนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ แพลตฟอร์มที่ใช้นวัตกรรมสร้างรายได้ให้กับทุกคนเพิ่มขึ้นมาอีก ไปเริ่มที่เป็นร้านค้าออนไลน์ อัจฉริยะก่อนจากนั้นนะครับพอมีเงินมีรายได้แล้วก็เพิ่มรายได้อีกมากมายด้วยระบบด้วยนวัตกรรมทั้งสิ้นนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าคุณสนใจที่อยากจะเข้าสู่ระบบวันนี้ผมจะฝากลิงก์นะครับลิงก์เข้าสู่ระบบขอเปิดขอรับรายได้นะครับลิงก์ที่เข้าสู่ระบบที่ฝากไว้เขาจะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step ช้าๆนะครับอย่างละเอียดให้คุณปฏิบัติตามเข้าไปเลยคุณทำได้ทันทีเข้าไปดูลิงก์และทำตามไปเลย ทุกคนก็จะได้ประโยชน์ใจผมเชื่อว่าทั้งหมดเป็นทางออกทางเดียวที่คุณเทิบไม่ต้องใช้ทุนออกได้ในวันนี้และช่วยให้ทุกคนเราเพื่อนเพื่อนคนไทยทั้งเมืองไทยและทั้งโลก ออกจากปัญหาตรงนี้ได้ทันทีนะครับศึกษาดูซินะครับจะเป็นประโยชน์กับคุณขอบคุณมากครับ